ตีครับรอ ulti มาแล้วมาแล้วเพื่อนเอ๋ยมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยหายเลย ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะครับผมมาพร้อมกับรีวิว skin ใหม่ Legend ของตัวจอห์นสันนะครับผมโอ้โหสุดเท่เลยฮะ skin เจ้าแคว้นอาณาจักรนะครับผมโคตรเท่นะ ตัวนี้ เรามาเล่นเป็นตำแหน่งโรมมิ่งนะครับผมต้องบอกว่า build ที่ผมจะใช้จะเป็น build damage นะดังนั้นการเล่นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะ แตกบ่อยตายบ่อยได้นะครับผมสำหรับ build เนี่ยสำหรับ build นี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นปกติผมแนะนำว่าให้ไปเล่นพวก build tank build อะไรปกติเลยนะครับผมโอเคมาก นะเดี๋ยวมาพูดถึง passive กันก่อนนะผมจะไม่ค่อยอยากจะอธิบายว่าตัวนี้มัน มีการเล่นยังไงหรือแนวทางการเล่นแบบไหนนะเพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นตัวนี้แล้วก็ไม่ค่อยเก่งตัวนี้มากๆครับผมบอกไว้ก่อนนะ นี่ skill หนึ่งไปก่อนนะผม ไล่ครับไล่ไปได้ไหมโอ้โหเกือบได้เกือบได้ passive ของตัวจอห์นสันนะครับผมยิ่งเลือดน้อยประมาณ 30% เนี่ยถ้าต่ำกว่า 30% เนี่ยมันจะเพิ่มเกราะให้ ซึ่งมีผลกับพลังป้องกันกายภาพทั้งหมดเนี่ยจะมาเพิ่มเป็นเกราะให้นะครับผมกันทั้งหมดอะกันทุกอย่าง ได้โอ้โห อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนาตาเลียนาตาเลีย นาตานาตานาตา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันเล็งพลาดเดี๋ยวมันเล็งพลาดนี่ stun skill หนึ่ง stun ได้ครับ นี่ skill หนึ่งที่มันโยนขวานนี่ก็ใช่เหมือนกันนะทุกคนนะมันจะ stun ให้ได้นะครับผมแล้วก็ความแรงของขวานเนี่ยจะขึ้นอยู่กับพลังป้องกันกายภาพนะครับผม แค่นั้นเลย skill 2กับ skill 3นี่จะเป็น damage เวทนะครับผมดังนั้นการที่ผมเล่น build damage เวทเนี่ย skill 2กับ skill 3จะแรงมาก การตั้งโล่เนี่ยมันจะ burn เผาศัตรูนะครับผมโคตรดีนะลด damage ด้วย ส่วน ultimate ก็แปลงร่างครับผมเป็นรถ พุ่งชนโอ้โหโอ้โหสวยแล้วโอ้โหสวยแล้ว ระวัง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 นะระวังนะ
タートルを攻撃しよう。
ยังวะไปยังวะ
ありがとう。
ไอ้ปุ่มมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โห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  เยอะจัดเยอะจัดเยอะจัด เอาเลยเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมานักยิงมันมา เลนซี่มาเลนซี่มาเอาแตกซะแล้วแตกซะแล้วเราก็จะแตกเหมือนกันเฮ้ยมันมาโอ้ยสวยแล้วสวยแล้วโอ้ ไปผมมาแล้ว ulti ผมก็พร้อมเล่นเอ้ยเอ้ยอะไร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 ดักอยากจะเอาให้ได้อ่ะเอ้ย เห็นเขา warp เนี่ยมันรู้ว่าเขาจะมา warp นี่ ultimate มาแล้วครับผมโคตรเท่ มันจะมีปุ่ม2ปุ่มให้เลือกนะครับผมปุ่มที่2จะเป็นปุ่มคันเร่งนะยิ่งเหยียบยิ่งแรงยิ่งเร็ว นะครับ แล้วก็ ulti ไอ้กดปุ่มสุดท้ายนะมันจะ หยุดเบรกนั่นเองนะครับผมก็เหมือนยกเลิก ulti อะล่ะ ยกเลิก ulti ก็จะระเบิดตู้มตรงนั้นเลยครับไม่ต้องชนนะ คืออยู่ใกล้ๆก็กดตู้มแล้วก็เรียบร้อยได้เหมือนกันนะ แต่ว่าไอตัว ultimate ของตัวจอห์นสันนะผมอธิบายนิดนึงนะก็คือยิ่งเราชนศัตรูเนี่ยมันจะติด stun ใช่ไหมแล้วมันจะกางอาณาเขตทำให้ติด slow burn มันจะค่อยๆเผาศัตรูได้เฮ้ยระวังระวังแต่ว่าปัญหาต่อมาก็คือเราต้องชนให้แรงที่สุดถ้าเราชนศัตรูเต็มๆแบบแรงๆเนี่ยมันจะยิ่ง stun นานนะผม มันจะตั้งแต่ 0.5 วิจนถึง 1 วิเต็มๆนะครับผม พร้อมแล้ว Ultimate skill ไปเลย <laughs> จัดการมันจัดการมันไม่มีสักคนใน map เลยสดเอ้ยเอาไปเลยเอา อืออืออือเอ้ยป้อมตีป้อมตีโอ้โหไม่อ๋อไม่นะ ทำไมอะตอนนี้เอ้ยสติกเกอร์เพิ่งได้มา นั่งบัลลังก์อะ นั่งบัลลังก์หน่อย นั่งบัลลังก์หน่อย เออ แล้วมายืนอะไรตรงนี้วะมา warp อะไรตรงนี้โอ้ยเซ็ง เซ็งเลยเซ็งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาตาเลียนาตาเลียนาตาเลียเห็นไหมยิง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 เออเห็นมันวิ่งเข้ามาเมื่อกี้พอดีโยนขวานไปมันก็เลยแบบเออมันเดินเข้ามาพอดีเลย นาตาเลีย Yes oh yeah oh yeah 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 เตรียมพร้อม ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้เลย
The doom prophecy with my own hands.
หาโอกาสเล่นกันมันกัน ไหนวะ ออร่าก็มาครับออร่า <laughs> skin โซลีแอกนะฮะ สวยงามมาก เฮ้ยเอามันดิเอามันดินี่เอามันดิเออนี่แหละครับผมชนต่อหน้าเลยครับ มึงวิ่งมาทำไม อายาบุสะโดนเต็มๆครับเมื่อกี้ชนหน้าเต็มๆเลยหน้าหักนั่งหุบเข้าไปเลย ป้อมพอดีเลย ตืดตืดตืดอีก10 กว่าวิอ่ะจะได้ขี่รถละ จะได้ขี่ม้าพยศมาเล่นม้ากันเถอะทุกคนเฮ้ย เฮ้ยแต่เลื่อนมาเฮ้ยอะไรอะไรโอ้โหยังเดือดดัน เดือดดันมากไอ้มาดิสิหำ ไอ้หำโอ้มันวับไปนู่นละ ทำท่ายืนหมอบยืนข้าง เดี๋ยวต้องมีสักวันที่เราต้องเจอกัน ไปชนยับเลย นี่ เออ โดนเจ็บมาดิเอาลุยต่อลุยต่อลุยอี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 เลสลี่เลสลี่ เลสลี่มึงหลบทำไมเฮ้เลสลี่ ยิงไป รู้สึกมันจะไม่มาคนเดียวนะเนี่ยเดี๋ยวรอดูก่อน
I will triumph.
นี่ ฟาร์มไปก่อนนะเดี๋ยว ล่อครับผมจะล่อให้ศัตรูมันเห็นผมใน map แต่ว่าจะไม่ไปกวนตรงเต่านะ เพื่อนเราเอาเต่าอยู่ เริ่มละเริ่มไปโถม เราได้เต่านะ เกชิเกกลับบ้านดีไหมรอนตีครับรอนตีบึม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 เจอแล้วมาแล้วเพื่อนเอ๋ยมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยหายาแตกหายาแตก คนเต็มเต็มหน้าเลยเต็มหน้าแบบไม่ตั้งตัว จริงๆหายามันต้องเร็วกว่านี้น้อง เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเอ้ยโอ้โหมาเยอะมาเยอะ ได้ได้ได้โดนนึงโดนนึงโดน มีการดักมีการดักเมื่อกี้ เอ้ยขอนั่งบัลลังก์ทีครับผม ชื่นใจเพิ่มพลังเต็มที่แล้วไปเลย โอเลโอเลฮิว เลย เอาขี่ไปเอาขี่ไปวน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 ถ้าชนนี่อายบอกเลย <laughs> ยังขับไม่เป็นด้วย นะบอกไว้ก่อนว่าไม่ค่อยเล่นแล้วก็ไม่เคยอยากจะเล่นด้วยมีคนเคยขอมานานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วปี2 ปีที่แล้วบอกว่า แล้วคราวนี้ผมก็ต้องมาเล่นแล้วจอห์นสันน่ะเล่นให้ดูแล้วเนี่ยเรียกมาดูนะ ดาบฉากกูมาแล้ว <laughs> อยู่ไหนวายสไลด์ว้ายมาลื่นวาย <laughs> มามามาเอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิเอ้ยเอ้ยมันหนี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 เฮ้ยเฮ้ยหนีหนีมันหนีมันหนีเอาดิเอาดินี่นี่นี่ชูชูชู ต่อเรียบร้อยแตกไปแล้วครับผมสำหรับกรูชิออนนะผม ที่มาดมัดแมนสแตทดาร์กนี่ต้องโดนครับผม ขี้มาดเนี่ยมันขี้มาด ทำเป็นอวดเบ่ง มันชอบแบบ แสดงกล้ามดากให้เราดูนะมันต้องโดนอย่างนี้แหละครับผมธรรมดา มีใครไม่ไม่โยนทิ้งไปก่อนโยนทิ้งไปก่อน
With new purpose.
พวกชอบแบบแอคอาร์สมาร์ทด็อกก็ต้องโดนหนักๆครับผมมา
Know when to burn
สนุกนะเวลาไล่บี้มันคืนเนี่ยถ้าของมันได้นะผมบอกเลยว่าแบบเจ็บๆ late game เนี่ย มาเร่งเครื่องเร่งเครื่องฮีกับกอบฮีกับกอบเร็วๆ มาสองตัวนะเว้ยกูไม่ใช่ซานตาคลอสบอกไว้ก่อนไม่ใช่ลูกเล่น
อาใจตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ไอ้หนู เป็นไงเป็นไง จำได้ไหม จำได้ไหมว่ามึงแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกใส่กูนี่ อะไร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 อายาอายาติอายาติมารับดันติช่วยแล้วมารับติช่วยแล้วเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวจริงด้วยแต่ว่าแตกเหมือนเดิม โทษทีเพื่อน รับ damage ไม่ไหวไง เรียกหมายถึงนักยิงเรารับ damage ไม่ไหว <laughs> ออกของกันบ้างก็ดี โอ้โหโดนยกเลย โอ้ yes ลุยต่อครับผม กลับบ้านไป ulti ก่อน ต่อไปเม็ดเขียวจะมา เม็ดเขียวมาแล้วรู้เรื่อง บอกเลยว่า ulti ทีเดียวนี่หายไปเป็นข้อ หีกับกอบหีกับกอบมาแล้วนะจ้ามาแล้วจ้าตูมเป็นไงมึงเป็นไงมึงจะเล่นออโรรากูเหรอเป็นไง ออโรราผมต้องรอดครับผม รู้จักไหม อันนั้นสายไหมต้องรอดแต่อันนี้ออโรราต้องรอดครับผม อ่ะลุยต่อครับผมคราวนี้ก็รออีก10 กว่าวิครับผม เอาอะไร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 มึงเล่นอะไรหือมึงเล่นอะไรหือ หือ ถึงผมจะบางแต่ผม หนานะเอ้ยไม่ใช่เออใช่ผมหนาจริงอะ <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย ออกของเวทแล้วมันไม่มีของป้องกันไงทำใจนะแต่ชนทีต้องเอาแตกให้ได้เอาตายให้ได้เลยล่ะเออ แต่พร้อมแต่พร้อมแต่พร้อมขึ้นมายังวะขึ้นมาสิมึงไม่ขึ้นใช่ไหมไม่ขึ้นแล้วแต่นะ ออโรรา ออโรรา ข้างบน2ตัว เฮ้ยผมเห็นเรซี่ว่ะหายยังวะ เอาบนดีกว่าเฮ้ยว่าไงเพื่อนว้าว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  ขี่ให้ตกใจกูกลับไปก่อน <laughs> รถแตกแล้วเพื่อน เล่นต่อไม่ไล่ รอ20 วิ
Team destroyed a turret.
รอเล่นรอเล่นรอเล่นแป๊บหนึ่ง เรซี่อะได้ไหมเนี่ยอยากได้อะมันนิดเดียวเองเลือดมันน่ะ
Enemy is missing.
น่าสนใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาตาเลียนาตาเลียนาตาเลีย ระวังด้วย ตัวบางอยู่ตรงนี้เยอะเฮ้ยหมายถึงทีมเราอะตัวบางเยอะ เรซี่แตกสักทีครับผม ชูมา ชูมารุชูมารุ ชูมารุชูมารุ ultimate skill ออบลุยมันตายซะแล้วกูจะขี่ดักหน้าซะหน่อยเซ็งเว้ย
Has been slain.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชูเล่น ชูจะมาเล่นออโรราผม นี่เอาดิเอาดิแคร์ที่ไหนแคร์ที่ไหน เฮ้ยเฮ้ยมันเข้าข้าง เอามาดิเอามาดิเอามาดิเอ้ยเอ้ยว่าไงเพื่อนกด speed แล้วครับผมปั๊บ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 ถูไถครับผมถูไถเผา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 แตก <laughs> ของแท้ เป็นยังไงเผาแตกโดนไป2 ดอกแล้วหลังจากพี่แอคอาร์สมาร์ทด็อกใส่ผมนะคูชิออน พี่ต้องโดนหนักๆ
When to smolder.
ต่อไปครับผมเราจะออกเป็นคาถาอัจฉริยะหรือ Genius Ward นะครับผมตอนนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไอเทมประเภทลดเกาะเวทนะครับผมเป็น stack ลดเกาะเวทเนาะ มันจะไม่เหมือนกับพวก เจาะเกาะเวทเจาะเกาะเวทก็คือเจาะเกาะไปเลยไงแต่ว่าถ้าลดเกาะเวทก็คือค่อยๆลด นะครับผม เหมาะสำหรับพวกเอาไปแก้อะไรนะเอาไปแก้พวกเกาะทอง นะครับผม เกาะ Radiant Armor เกาะทอง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เฮ้ยจ้าตูมตูมเป็นไงอ่ะตูม กูก็ตูมเหมือนกัน อ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วแม่หญิงของข้าข้าจะพาท่านไปจัดการใครสักคนหนึ่งยกเว้นถ้าข้าจะขี่รถชนแปลว่าข้าไม่ได้ขับใบขับขี่เอ้ยข้าไม่ได้สอบใบขับขี่มา แต่เฮ้ยเห็นตรงนี้เห็นตรงนี้2 ตัว 3 ตัวเลยเฮ้ย ลึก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 ชอบเสียงม้าว่ะชอบเสียงม้าก็เท่อะโอ้ยอลังการดูเหมือนเจ้านรก โคตรโหดเราเป็นเทพสงครามเราเป็นเจ้าแคว้นแล้วเราก็ชนทิ้งแม่งเลยเออช่างมันขอโทษทีโทษทีโทษที สายหัวไปหน่อยหัวมันสายลืมปรับน้องเนี่ยต้องไปปรับแต่งต้องไปแต่งเครื่องใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าข้างหลังเข้ารับ damage รับ damage แชร์ damage โอ้มันโดนดาบฉาว่ะโอ้โห double kill โคตรเถื่อนโคตรเถื่อนโคตรเถื่อนเลยโอ้โหโคตรเถื่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยยังไงแตกไปอีกหนึ่ง kill สวยๆครับผมสวยๆครับ อีช่วยที <laughs> ไม่ตีสักทีเพื่อนเอ้ยกลับบ้านละ เตรียมพร้อมนะฮะ เตรียมพร้อมนะฮะเตรียมพร้อมลุย ultimate skill ตานี้ไอ้น้องจบเถอะ นายไม่รอดแล้วนายเหลือแค่ตัวเดียว บี้อัดคันเร่งเต็มๆเราคือดอมโทเรโต้ขี่ม้าคู่ใจ
อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอก สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย
เอ้ยกูจะชนไหมเนี่ย กูจะชนไหมเนี่ยว่าไงว่าไงว่าไงกดปึ๊บเรียบร้อยเรียบร้อย จบไปแล้ว สุดยอดเลย โอเคครับผมก็จบกันไปที่เรียบร้อยสำหรับการรีวิวจอห์นสัน skin Legend นะโอ้โห MVP ด้วยเหรอโอ้เท่ดอกสุดท้ายอย่างเท่เลยไล่เก็บไล่บี้โอ้มันมาก สนุกครับผมสนุกครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมกด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะรอดูคลิปใหม่ๆดูไลฟ์สดต่างๆนะครับผมช่วยกันสนับสนุนกันได้นะครับผมสามารถกดสมัครสมาชิก member ช่องได้นะครับผมแล้วก็ donate ได้นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายครับผม